สวัสดีค่ะ ชื่อหมออ๋อมนะคะ ชื่อจริงชื่อทันตแพทย์หญิงประพัชญาจารุอติพัฒน์ค่ะ ปัจจุบันก็เป็นเจ้าของคลินิกทันตกรรมบ้านหมออ๋อมจังหวัดมหาสารคามค่ะ ค่ะ ก็คือความผิดปกติของข้อต่อขากรรไกรหรือที่เราเรียกว่า TMD เนี่ยนะคะ มันก็จะประกอบด้วยง่ายๆเลยก็คือเราจะมีอาการปวด บริเวณหน้าหูเนี่ย บางครั้งเราจะรู้สึกว่าพอเรานอนแล้วเราตื่นมาเนี่ยเราจะปวดบริเวณนี้ค่ะอ้าปากได้น้อย แล้วก็ปวดบริเวณกล้ามเนื้อแถวๆนี้นะคะ เวลาอ้าปากเนี่ยก็จะรู้สึกว่าขากรรไกรล่างเนี่ยมันแกว่ง มันจะเอียงซ้ายเอียงขวานะคะ บางทีก็จะมีการปวดร้าวไปบริเวณที่ศีรษะเหมือนปวดไมเกรนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็หาสาเหตุไม่เจอ ปวดร้าวลงมาบริเวณนี้ค่ะ คอ ลงมาบริเวณที่บ่า บางครั้งปวดร้าวไปถึงบริเวณหลังได้ โดยที่เราไม่ทราบสาเหตุ แล้วก็แก้ไม่หาย แล้วก็จะมีอาการอ้าปาก แล้วก็มีอาการขากรรไกรค้างได้นะคะ หาวเวลาหาวกว้างๆเนี่ยบางทีขากรรไกรค้างหุบไม่ลงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาเราทานอาหารหรือเวลาเราทานของแข็งเราจะปวดจี๊ดที่บริเวณแถวๆนี้นะคะ อีกอันนึงที่ชัดเจนก็คือเวลาเราอ้าปากเราจะมีเสียงบริเวณที่หน้าหูค่ะ เป็นเสียงคลิก นะคะ เสียงแปลกๆ ทุกครั้งที่เราอ้าค่ะ ปัญหาเกิดจากการนอนกัดฟันนะคะ การถอนฟันออกไปบางซี่แล้วก็ไม่ได้มีการใส่ฟันปลอมชดเชย พวกนี้ก็จะทำให้เกิดปัญหา TMD ได้นะคะ แล้วก็เกิดภาวะร่วมด้วยกับความเครียดอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เกิดมีการปวดศีรษะ แล้วก็มีอาการ TMD ตามมาได้ค่ะ คือจริงๆแล้วอาการตอนแรกเนี่ยเราไม่ได้สังเกตตัวเอง ก็รู้สึกอายเหมือนกันที่เราเป็นหมอฟันแต่เราไม่ ได้สนใจตัวเองมากเท่าที่ควร แต่อาการเนี่ยมันมาชัดเจนมากขึ้นก็คือเมื่อประมาณ2ปีที่แล้ว ก็คือมันมีปัญหาว่าอ้าปากแล้วก็มีเสียงตรงนี้ค่ะ หน้าหู เสียงคลิก แล้วก็เริ่มมีอาการปวด เวลาเราทานของแข็ง หนักๆเข้าก็คือทุกครั้งที่เราอ้าปากจะเริ่มปวดบริเวณนี้ นอนจะไม่ค่อยหลับแล้ว แล้วก็ตื่นเช้ามาก็จะมีอาการปวด มันก็จะเป็นมากขึ้น แล้วก็ทำให้เราอ้าปากได้น้อยลง คือตัวเองเนี่ยมีอาการปวดศีรษะสักเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วนะคะ โดยที่จะหาสาเหตุไม่ได้เลย แล้วก็ไปหาคุณหมอ เฉพาะทางเกี่ยวกับระบบประสาทนะคะ ก็ได้ทานยาอยู่ประมาณ 2 เดือน ก็ไม่หาย ก็ได้ทำ CT สแกนก็ไม่พบความผิดปกติ หลังจากนั้นเนี่ยอาการก็หายไปจากการที่ทานยาแก้ปวดอย่างแรง แล้วก็ อาการปวดศีรษะเนี่ยก็จะกลับมาแบบเป็นระยะระยะค่ะ เป็นทุกเดือน เป็นตลอด เป็นหายหาย เป็นหายหาย แล้วก็ทานยาอย่างเงี้ยเป็นประจำ โดยที่เราก็คิดว่ามันคงเป็น ภาวะความเครียด หรือว่าเป็นจากสาเหตุอื่นหรือเปล่าที่ยังหาสาเหตุไม่เจอ เป็นมาประมาณ 5-6 ปีค่ะ เรามามีอาการ TMD ที่ชัดเจนก็คือปวดบริเวณเนี่ยค่ะ หน้าหู แล้วก็เวลาอ้าปากเนี่ยมันจะมีเสียงคลิก เราก็รู้แล้วว่าอันเนี้ยเป็น TMD อาการมันชัดเจนมาก แต่เรายังไม่ได้นึกถึง อาการที่เราปวดศีรษะว่ามันมีอาการเชื่อมโยงกัน จนกระทั่งได้มาเจอกับหมอจิ๊กอะค่ะแล้วก็แนะนำให้ใส่ V-shape เพื่อแก้ปัญหาคลิกเสียงคลิกที่หน้าหู แล้วก็อาการปวดจากการที่เราอ้าปากไม่ได้ค่ะ พอเราใส่ vshapealigner เนี่ยมันจะมีความหนาของเครื่องมือ พอมันมีความหนาของเครื่องมือเนี่ยตัวขากรรไกรล่างเนี่ย มันก็จะเหมือนคนที่อ้าปากอยู่นิดนิดนิดตลอดเวลา พอมันเหมือนอ้าปากอยู่นิดนิดตลอดเวลาเนี่ยขากรรไกรล่างเนี่ยมันก็ flexible คือมันสามารถจะเคลื่อน ทีนี้มันจะเคลื่อนไปไหน มันก็เคลื่อนไปในตำแหน่งที่ตัวเองชอบ ก็คือตำแหน่งที่ตัวเองเนี่ยไม่ปวดแหละ ตำแหน่งที่ตัวเองไม่ปวดก็คือตำแหน่งที่ดีที่สุด ซึ่งจะไปกระทบกับตรงบริเวณข้อต่อเนี่ยให้มันไปอยู่ในตำแหน่งที่มันควรจะเป็น ซึ่งตอนแรกมันไม่เป็นแบบนั้น เพราะว่ามันถูกล็อกด้วยตำแหน่งของฟัน พอเราใส่ vshapealigner แล้วเนี่ย มีความอิสระของข้อต่อขากรรไกรล่างเนี่ยมันก็เลยทำให้มันไปอยู่ในตำแหน่งที่ถูกที่ควร อาการพวกนี้มันเลยหายไป ก็หลังจากใส่ไปใช่ไหมคะ ก็ประมาณ 1 สัปดาห์อาการปวด อันดับแรกเลยใส่ไปประมาณ 2-3 วันเนี่ยเสียงคลิกตรงเนี้ยหาย เราก็รู้แล้วว่าเราน่าจะมาถูกทางแล้วประมาณ 1 สัปดาห์เนี่ยเราไม่ปวดแหละหน้าหู อาการพวกนี้หาย แต่เรายังไม่ได้สังเกตเกี่ยวกับอาการปวดศีรษะของเรา จนกระทั่งมันผ่านไปประมาณเดือนนึงก็เริ่มเอะใจว่าเราไม่ต้องทานยาแก้ปวด คือไม่ต้องทานยาแก้ปวดศีรษะค่ะ ซึ่งปกติเราจะเป็นตลอดเป็นหายหายผ่านมา 3-4 เดือนที่เราใส่ V-shape อาการศีรษะไม่มีเลย ค่ะ จากการที่ตัวเองเป็นทันตแพทย์เองด้วย แล้วก็ถือว่าเป็นคนไข้หรือผู้ป่วย TMD คนหนึ่งด้วยที่มีอาการอย่างชัดเจนเนี่ย หลังจากมาใส่ vshapealigner แล้วอาการดีขึ้นเนี่ยอยากจะแนะนำให้กับครอบครัวเพื่อนแล้วก็คนไข้ที่มีปัญหา TMD ได้ลองใช้ดูค่ะ